สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
กินในซอยจุเด้อ
กินซอยจุน้ำพอเผ็ดพอสุกมื้อนี้นะ
โอ้ยแซ่บครับ
แต่พอสุกเพิ่นน่ะกินอันต้มเออกินอันนั้น
ย่ำใบใบซอยจุกินก็แซ่บครับเลยโอ้ย
แม่น
มาเด้อมาเด้อ
อื้อหือ ผักขนาดพี่น้องเอ้ย
กินกับผักหอม ผักบัวเอิ้นผักบัวบ้านเฮา
อืม ต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมผักชี
อ่าแต่ว่าคนไทยต้นหอมผักชีแต่คนลาวก็เอิ้นผักบัว
อืม อืม ผักบัวบ้านห้องผักบัว
ผักบัว
แต่เพิ่นห้องผักบัวเพิ่นก็บ่จัก
แต่
อะไรว่าผักบัว
ผักบัวคือต้นหอม
<laughs> อะไรว่าผักบัว
ผักบัวคือต้นหอมผักชีคือต่างหาก
อันต้นหอมใบเลื่อยอีกก็มีเด้
มี อันนี้ก็ผักสะระแหน่
อืม
กินแล้วก็หอมเหมือนกัน แซ่บ
อืม ต้องเทิมเจ้าผู้มัก
ทั้งปีก็ นำเอานำเอากินของข้าวบ่ค่อยได้กินแต่ของสุก
ยังบอกแล้วกินได้แต่แนวข้าว
โอ้
อยากกินเส้นฮ้อนๆจ้ะ
<laughs>
กินเนื้อบ่ต้องกินเขาแล้วพี่น้องอิ่ม
ก็หยอกพี่น้องจ๋า
ไม่แห้ง อ้าวบ้านเฮาจังซี่ล่ะ กินม่วน กิน
เอาได้เลยค่ะ
กินไป
อย่าพูดบ่อยนะอีสานกินหมดปะนะคะ
อ้าวอีเด็กก็กันกินก่อนก่อนยันหมด
<laughs>
ของแซ่บ
อืม อืม
โดนๆกินได้นึง
อืม มา มาพี่น้องมา พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศในประเทศ
เตี้ย มีหอดต่างประเทศด้วยติ
มากิน จ้ำจุน้ำพอเพชรเด้อก็มาตุนแล้วก็พอซุกแต่พอซุกเพิ่นกินขนมจีนขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องเพิ่นที่บอกกินเนื้อนะคะ
โอ้แซ่บเด้อบ่ลองบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ยคันบ่ฮ้องบ่ฮู้บ่ลองบ่รู้เด้อ
ขอโทษค่ะ ขอโทษก็หลายด้วยจ้า
ขออภัยเด้อที่เว้าไทยบ่ถ่อง
เพิ่นที่เพิ่นเพิ่นบอกกินเนื้อน่ะนะแต่เพิ่นบ่กินเนื้อก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า
โอ้ยคนบ่กินเนื้อก็คือว่าแล้ว ขออภัย
อืม ข้าวก็อยู่ทั้งหลังพี่น้อง
โอ้ไปโคตรเที่ยงข้าวเหนียว
อืม เอาติ๊บเจ้าให้เด้อ
โอ้นี่สิ
อืม อืมอ
มีคนละทิปื
ม
คนละกล่อง
อืม
กินแต่เนื้อลืมกินข้าว
เรื่องบอกเขาให้กู
ปั้นข้าวเหนียวต้องปั้นแน่นๆ
ยกให้ไปติ๊บเลยไม่ดู
บอกเขาให้เฮาเนาะ
นั่น เห็นไหม
กิน
ต้องปั้นแน่นๆข้าวเหนียว
กินทีหลัง
พอเพจเพิ่นอืมก็แล้วว่าเพิ่นเห็นติ๊บข้าวนะ
อืมลืม
เสียเพื่อนกูมึงคือบ่เอาข้าวกูกินว่าซั่นเนาะ <laughs> พี่น้อง
จันทร์ขวา
อืมคักคักคัก สองสหายนี่ คักหลายคักหลาย มืดแจ้งกับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องมันหันหลังเขานี่มันจะมืดจังหน่อยเพราะว่ามันก็ค่ำเลยเนาะ สี่ห้าโมงแล้วมันก็จะค่ำเนี่ยมันก็มืดจังหน่อย
คำแน่นอน
อืม
บ่คำหลาย
เอาเด้อพี่น้องเด้อ มากินอยู่เด้อห้องอีกรอบสองเด้อพี่น้อง ไอ้ตุ้นน่ะปากถึกเลขอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
พอเพจเพิ่นเอามามาเลี้ยงมื้อนี้พวกเป็นตุ้นเลยถึกเลขจังหน่อย
อันนี้ผัดใบกะเพรา
ถึกเลขปาก
อ๋อมันกะเพราบ่
มามามาคุณพี่คุณน้องคุณลูกคุณหลาน
อืม
ห้องอีก
มันมันมันคือไก่
อยู่ในประเทศนอกประเทศ
คือไก่นั่น
มากินข้าวร่วมกันกับแม่ตุ่นด้วยจ้า
กินจุเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ซอยมาเต็มที่เลย กินตามสบายใจได้เลยโอ้ย
ลุยลุยต่อพี่น้องจ้าลุยต่อ สำหรับคลิปนี้กับผมมีหยังมากินจ้ำจุน้ำพอเผ็ด
เดี๋ยวต้องไปเอามาตาดามา เที่ยวเลยมา
มื้อใดมื้อใดอันเลิกงานแต่แต่เช้าบ่ได้ไปงานเนาะจังไปซื้อเอาเด้อ
มาดา อืม
อยู่ตลาดใหญ่พุ่น
เอามาดาไปเลย มาดาไปซื้อเลยล่าสุด แต่เสาเลยเลยไอ้ไม่ไหม้สดๆร้อนๆโอ้ยแสบปากเลย
นี่นี่พักจ้ะ ข้างล่าง
เอา
อืม อืม
ปลากระแยงบ่ได้เอามานะ
อืม
อืม เอาเสริมเจ้าเอาโลด
แซ่บ
กระปูพ่อจะกินไปสิเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แค่พอกินแค่ละ
อืม
เย็บ
ปูพ่อจะกินอย่าเวลาสุกเสริญไปสิแหละ
เย็บไปขายดอก
งามออกไป ตลาดบ่ได้ฮะกะเต็บเอาผักในสวนฮะมากิน ก็บ่หลวงหลายดอกพ่อได้แก้ไขจักหน่อย ผักกระท้องเจ้าก็กินเด้อนี่เด้อคุณพ่อ
กินอยู่กินหมด เอาผักนอกไม่ได้ปลูกบ่
ปลูก ผักหนอกก็มีแต่ว่ายามนี้มันจะตายแต่ย้อนหน้าผลน่ะขึ้นเยอะ
แย่
เออ
เออ
น้ำพ้นอะไรโพด
ผักนอกเนี่ยมันมันเป็นผักไอ้สายตาดิ
อืม
ผักแว่นเพิ่นเรียกผักแว่น
ผักแว่นก็จะหาผักนอกก็หาเนี่ย
อืม
ผักแว่นก็จะน้อย
อืม
ใบมันม่นเนาะ
ผักแว่นน่ะเป็นม้วนๆกลมๆแต่อยู่พี่ทั้งเพิ่นห้องว่าผักแว่นน่ะคือผักหนอก
ๆแม่น อ๋อ ผักนอกก็สิใบใหญ่กว่า
ผักแว่นกินกับเจียวไม่สมตัว
แม่นผักแว่นมันต้องหนาฝน
อืม
ฝนมันขึ้น
ต้องดูนะบอนะ
โอ้ย
คล้อง
ยอดไงงามเนี่ยผักแว่น
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
ต้องขออภัยหลายๆกินแล้วประจำเนี่ยธรรมดา
อืม <laughs> ผู้เฒ่ากินผู้หนุ่มกินเนาะแบบนี้แหละคนแก่กินเนาะ
มันธรรมดามันก็ต้องมีอาหงอาแฮมแน่เนาะ
อืม อืม
ถ้าบ่อาแฮมมันก็บ่คือว่า
คัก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 
เออ
คักอะไรคักอะไร
แบบ
ตำละ
อืม มันตู้มันซื้อก็ปากแล้วมัน ขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ
มีเนื้อกินกิน
ที่ว่าไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัย
มีเนื้อกินกินไปเถอะ มันแซ่บมันนัวมีกำลัง เฮ็ดงาน
อันนี้กันพอเพชรเพิ่นบ่ซื้อมาสู่กินก็บ่ได้กินดอกอันนี้ก็ดิ บ่มีปัญญาไปซื้อค่ะ ใช่ไหม
แม่นอยู่
มีแต่พอเพชรเพิ่นมีปัญญาไปซื้อ <laughs>
ท่านบอกว่า
นั่นดอกวะเจริญพรนะโยมบ่ติ
เจริญพร
เจริญพรนะโยม โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
ขอบคุณมาก
แม่น
มาเด้อพี่น้องเด้อกินแค่สองสามคนก็มันบ่แซ่บกินหลายๆคนจังม่วนจัง แซ่บ เกือบหมดแล้วเด้อ มาบ่ทันหมดก่อนเด้อ
อืม อืม ให้พี่น้องเมื่อนางเบิ่งเนาะ
นั่งมึง
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
น้ำลายไหล
สำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอบอกพี่น้องเอวาภูที่เพิ่นบ่ได้กินเนื้อนะ
อ่า
ก็ขอโทษและไม่หลายจ้าที่ไม่สุภาพค่ะ
ครับ ครับ
ขอกราบขอบคุณพี่น้องทุก ท่านที่เข้ามารับชม ทุกเม่นทุกกำลังใจขอกราบขอบคุณมากๆจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตูนเนี่ยเด้อจ้าพอสุขแม่ตูนน้องลาพาธรรม
ครับ
แล้วก็ตามสไตล์แม่น้องโบค่ะ
ครับ
แล้วก็อัน อันนั้น ป้อมเมทูโกค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะบาย
เจริญพ
สวัสดีครับผม
ร
ไปพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายครับ